เกิดอิหยังขึ้นน้ออีหล่าอะอายสกุณาพรถึงได้ออกมาขอโทษ FC แฟนคลับแบบนี้ อะอายสกุณาพรลูกจ๋าของพ่อจ๋าได้ออกมาเคลื่อนไหวนะคะ ผ่าน Facebook ด้วยแคปชั่นที่บอกว่า เมื่อคืนนี้อีหล่าไม่ได้ออกลำเรื่องหมดทุกฉากนะคะ ไม่ไหวจริงๆค่ะ อีหล่าหลับ ขอโทษแม่ๆด้วยนะคะ นี่คือข้อความจากอะอายสกุณาพรนะคะ ออกมาขอโทษแม่ๆ บอกว่าเมื่อคืนนี้นะคะ อีหล่าบ่ได้ออกลำเรื่องหมดทุกฉาก เพราะว่าอีหล่านั้นบ่ไหวจริงๆ อีหล่าหลับ ก็คือคิดว่านะคะ ร่างกายคงจะอ่อนเพลีย แล้วก็เฮ็ดให้เผลอหลับไปเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ซ่างเนาะ อีหล่ากะบ่ได้บกพร่องต่อหน้าที่นะคะ ด้วยความที่ในวัยเพียงแค่ส่ำนี้ บางทีร่างกายก็อยากพักผ่อนก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ โดยโพสต์นี้นะคะก็มีพ่อๆแม่ๆ FC แฟนคลับของอีหล่าหลายท่านเลยทีเดียว เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากนะคะ บอกว่าพักผ่อนนะคะลูกจ๋า เป็นกำลังใจให้นะคะ ดื่มน้ำอุ่น อย่าดื่มน้ำแข็งนะคะ กินวิตามินซีด้วยนะคะ ดื่มนมเยอะๆ จะได้แข็งแรง ไม่ชอบก็ต้องอดทนกิน เพื่อสุขภาพตัวเองนะลูก หนูกำลังอยู่ในวัยเจริญเติบโต ลูกกินพวกนม พวกโปรตีน พวกไข่นะคะ ด้วยความเป็นห่วงและรักนะคะ สาวน้อยคนสวย คนเก่ง ถ้าหนูบ่งดน้ำแข็ง หนูก็จะบ่หาย หนูก็จะเป็นหวัดไปตลอด ดูแลสุขภาพนะคะ รักนะ กอดกอดค่ะ คนเก่งอะอายของพ่อจ๋าและพ่อบีบอสและแม่ๆทุกๆคนค่ะ ร่างกายต้องการพักผ่อนแหละลูก เข้าใจค่ะ ย่าเห็นหนูออกฉากแรกกับพ่อจ๋าใช่ไหมลูก ฉากที่เถียงกับพ่อโตมอน แล้วก็รอดูทั้งคืนจนเต้ยลา ใจก็คิดอยู่ว่า หนูคงหลับ กินยาแก้ไข้หวัด ก็จะง่วงๆหน่อย รอดูวันนี้อีกค่ะ ทุกฉากแม่ส่องหาแต่อีหล่า เห็นแล้วกะนอนหลับ อีหล่าน้อย คือตัวดึงดูดแม่ ให้ซื้อบัตรทุกไลฟ์เด้อ ลูกดูแลตัวเองเด้อ ฟังความพ่อจ๋า ย่านุ ที่เพิ่นสั่งสอน แล้วหนูจะโด่งดังยิ่งๆขึ้นไป ได้สร้างบ้านสร้างซองเด้อลูกหล่า พักผ่อนเพิ่มพลัง จะได้สดชื่นนะคะคนเก่ง อีกอย่างหนูต้องงดดื่มน้ำเย็นก่อนนะคะ เสียงจะได้ดีขึ้น เป็นกำลังใจให้ลูกจ๋าตลอดไปค่ะ บ่เป็นหยังค่ะ พักผ่อนเยอะๆนะคะ ถึงเวลาออกฉากจะได้บ่เหนื่อย แม่ๆจะรอหน้าจอนะคะ แม่ๆเข้าใจจ้า พักผ่อนกินน้ำอุ่น ผสมน้ำผึ้งนะลูก บ่เป็นหยังจ้า พักผ่อนเยอะๆค่ะ เอาแรงไว้วันหน้า เหนื่อยกะพักค่ะลูก แค่นี้หนูก็เก่งแล้ว งานยังเหลืออีกเยอะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ คนเก่ง สู้ๆ นอนพักผ่อนตามวัยดีแล้วค่ะลูก ไม่เป็นไรค่ะ คนเก่ง แค่นี้ก็เก่งมากแล้วค่ะ ค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆนะคะ สุดยอดแล้วค่ะ แค่นี้หนูก็เก่งมากแล้วค่ะ อีหล่าพักผ่อนเยอะๆ อย่าดูสอดแจ้งเลย เป็นกำลังใจให้นะลูก สู้ๆจ้า ติดตามหนูทุกไลฟ์เลยจ้า รักนะจ๊ะ บ่เป็นหยังดอกอีหล่า รักษาสุขภาพเจ้าของเด้อล่ะ บ่ไหวก็พักผ่อนนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ห่วงใยเด้ออีหล่าน้อย พักผ่อนหลายๆคนเก่ง เป็นกำลังใจให้นะคะ คนเก่ง พักผ่อนเยอะๆ สุดยอดแล้วจ้า บางครั้งร่างกายก็ต้องการพักผ่อน แม่ๆเข้าใจจ้า หายไวๆ บ่เป็นหยัง พักผ่อนเยอะๆนะคะลูก ถึงเวลาออกฉากจะได้บ่ต้องเหนื่อย เป็นกำลังใจให้นะคะ คนเก่ง พักผ่อนเยอะๆลูก สู้ๆ แค่นี้หนูก็เก่งมากแล้วลูก รักหล่าเด้อจ้า หนูพักผ่อนนะคะ คนเก่ง แล้วค่อยสู้ใหม่ในวันต่อๆไปนะคะ สู้ๆจ้า บ่เป็นหยัง คนเก่งของพ่อจ๋า พักผ่อนเยอะๆนะคะ บ่ไหวก็บอกพ่อจ๋า พักผ่อนเยอะๆนะ คนเก่ง เก่งที่สุดแล้วลูก ถือว่านะคะ คอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์นะคะ เป็นกำลังใจให้อะอายได้เป็นอย่างมากเลยทีเดียวเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเกิดว่าอะอายเข้ามาอ่านคอมเมนต์ กะคงจะมีกำลังใจมากยิ่งขึ้น ถือว่าในขณะที่ด้วยวัยส่ำนี้อีหล่าออกมาโพสต์นะคะ เคลื่อนไหว ขอโทษแม่ๆที่บ่ได้ออกฉากทุกฉาก ตามสคริปต์ที่อีหล่าต้องออก เนื่องจากว่าอีหล่านะบ่ไหวอีหลีนะคะ อีหล่าอาจจะเผลอหลับและก็หลับไปนะคะ ถือว่าเป็นมีความเป็นศิลปินมากเลยสำหรับอะอาย สกุณาพรนะคะ ได้ออกมาโพสต์ขอโทษแม่ๆซึ่งพ่อๆแม่ๆ FC แฟนคลับกะเข้าใจในส่วนตรงนี้ไปนะคะ อยากให้อะอายได้พักผ่อนเพื่อที่จะสู้ในงานต่อไปยังมีงานอีกหลายอีกเพียบเลย ที่ยังรออะอายอยู่นะคะ จั่งใดแม่ๆ FC แฟนคลับเพิ่นก็ยังคงเป็นกำลังใจให้อะอายคือเก่า ถือว่า อะอายสกุณาพรลูกจ๋าเป็นศิลปินท่านหนึ่งที่มีสปิริตสูงแฮงเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า จั่งใดก็ซ่าง ฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้อีหล่าอะอายสกุณาพร ได้ฟังยามใดก็ซ่างนะคะพี่น้อง เพลงของอีหล่ากะยังม่วนคือเก่านะคะ นาคีน้อย อะอายสกุณาพร ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่มาแรงในขณะนี้ของวงหมอลำ ในนามของหมอลำเสียงวิหค ภายใต้การดูแลของพ่อจ๋าบอสนกพงศกรกับย่านุนะคะ จั่งใดก็ซ่างฝากไว้ แล้วอีกบ่นานเกินรอ พ่อๆแม่ๆ FC แฟนคลับนะคะ จะได้ฟังผลงานเพลง เพลงใหม่ของอีหล่าอะอายอีกบ่นานเกินรอ โดยปลายปากกาของอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้แหน่เด้อ รอชม รอเชียร์ รอเป็นกำลังใจให้กับอีหล่าอะอายสกุณาพรลูกจ๋าของพ่อจ๋าต่อไป สำหรับมื้อนี้ นี่คือเรื่องราวที่แอดนำมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง ขอให้อีหล่านะคะ พักผ่อนให้เพียงพอ รักษาสุขภาพของตัวเองให้ดี เพราะว่าอีหล่ายังเป็นความสุขให้กับพ่อๆแม่ๆ FC แฟนคลับหลายๆท่านเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า มื้อนี้ฝากเป็นกำลังใจให้อะอายสกุณาพร คลิปนี้ขอลาไว้เพียงส่ำนี้ สวัสดีค่ะ